เปรียบเทียบ MacBook Pro ตัวใหม่กับ MacBook Pro และ MacBook Air 2020 ตัวใหม่น่าซื้อแค่ไหน น่าใช้แค่ไหน แพงแค่ไหน และแต่ละตัวเหมาะกับใคร คลิปนี้มีคำตอบครับ
Into the deepest blacks and brightest lights. Pretty. Dangerous.
สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับผมเบนซ์จาก techdelight.com เช่นเคยนะครับ นี่เป็นชื่อช่วงว่า Tech Update นะครับ ก็จะมาอัปเดตเรื่องของ Tech ใหม่ๆนะครับที่เกิดขึ้นในโลกนี้นะครับผมว่ามีตัวไหนที่มีความน่าสนใจกันบ้าง แล้วก็มาทำการวิเคราะห์ compare กันนะครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยเราน่าจะซื้อแบบไหนกันบ้างนั่นเองนะครับผมและสำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องของตัว MacBook Pro ตัวใหม่นะครับที่เพิ่งจะเปิดตัวมาเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับซึ่งในคลิปนี้มีเป้าหมายว่าต้องการจะเปรียบเทียบให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าระหว่าง MacBook Air นะครับในปีก่อนนะครับแล้วก็ตัว MacBook Pro ในปีที่แล้วรวมถึงตัว MacBook Pro ตัวปัจจุบันนะครับทั้ง 14 นิ้วและ 16 นิ้วนะครับว่าตัวไหนเนี่ยมันเหมาะกับใครนะครับแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไร ความคุ้มค่าเกี่ยวกับราคาแตกต่างกันอย่างไรบ้าง และฟีเจอร์ต่างๆที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับและสำหรับใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ในช่องของเรานะครับก็ฝาก Subscribe ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สามารถทำคลิปต่อไปได้นะครับผมและถ้าคุณได้ Subscribe เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปดูกันได้เลยครับ
What have we done? And more importantly, what will you do?
ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของ MacBook Pro นะครับผมก็จะมาแนะนำให้รู้จักกับตัวชิปตัวใหม่ของทาง Apple นะครับก็คือชิป M1 Pro และ M1 Max นะครับจากรุ่นก่อนๆนะครับที่มีการออกมาก็คือเป็นรุ่นของตัวชิป M1 นะครับซึ่งเราทุกคนเนี่ยก็รู้ว่ามันมีศักยภาพค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างแรงมากนะครับสำหรับ M1 Pro และ M1 Max นะครับก็ถือว่าเป็นสุดยอดชิปที่ตอนนี้ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับผมก็เหมาะสำหรับคนที่ทำงานระดับโปรและต้องการแบบความแรงแบบขั้นสุดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับเรื่องของสเปคต่างๆเนี่ยผมจะไม่ได้พูดถึงนะครับเรื่องเกี่ยวกับว่าชิปมีเพิ่มมากี่ตัวอะไรพวกนี้สามารถดูได้ที่ช่องอื่นเลยนะครับผมแต่ว่าในช่องนี้ผมก็จะมาทำการวิเคราะห์และเปรียบเทียบให้เห็นนะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับและสำหรับรูปนี้นะครับจะเห็นว่าตัว M1 Pro เนี่ยมีความสามารถอยู่ที่ประมาณ 70% ของตัว M1 ตัวเดิมนะครับแล้วก็สำหรับ M1 Max เนี่ย CPU ก็มีความแรงอยู่ประมาณ 70% เช่นเดิมนะครับส่วนที่จะแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนก็คือตัวของ GPU นะครับหรือว่าตัวชิปกราฟิกนั่นเองนะครับก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ที่ 2 เท่าของตัว M1 นะครับแล้วก็สำหรับ M1 Max เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 4 เท่าของตัว M1 นะครับซึ่งจริงๆแล้วทาง Apple ได้แจ้งไว้ว่าตัว GPU เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงเพื่อเอาไปใช้ในการคำนวณเป็นตัว CPU ต่อได้นะครับดังนั้นตัว CPU เนี่ยจะได้มากกว่าตัว 70% ของตัว M1 นะครับแต่ว่าทาง Apple ไม่ได้แจ้งไปนะครับว่าจะมากไปถึงเท่าไหร่นั่นเองนะครับในภาพนี้ผมจะเปรียบเทียบให้เห็นนะครับระหว่าง 4 รุ่นนี้ก็คือ MacBook Air MacBook Pro 2020 MacBook Pro 2021 14 นิ้วและตัว 16 นิ้วนั่นเองนะครับสำหรับตารางนี้นะครับผมได้ทำการปรับตัว RAM แล้วก็ตัว SSD นะครับให้มีขนาดที่เท่ากันทั้งหมดทั้ง 4 ตัวนะครับเพื่อที่จะได้เปรียบเทียบราคาให้เห็นกันครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรและตัวไหนน่าใช้ระดับไหน ซึ่งทำไมผมต้องปรับเป็นตัว RAM 16 นะครับเนื่องจากว่า RAM 16 เนี่ยเป็น RAM ที่ผมแนะนำแล้วกันนะครับว่าคนที่ต้องการจะซื้อใหม่เนี่ยหรือว่าต้องการจะใช้ไปยาวๆเลยนะครับตัว RAM 16 เนี่ยผมก็แนะนำว่าเป็นขนาดที่ค่อนข้างมาตรฐานที่น่าใช้นะครับแล้วก็ตัว SSD นะครับผมก็แนะนำว่าอย่างน้อยก็ต้องเป็น 512 นะครับผมเพราะว่า 256 มันน้อยเกินไปแล้วสำหรับผมนะครับคิดว่าอย่างนั้นถ้าเกิดต้องการจะใช้กันไปยาวๆนะครับเรามาเริ่มกันด้วยขนาดของหน้าจอนะครับในรุ่นก่อนนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 13.3 นิ้วนะครับและในรุ่นใหม่เนี่ยก็คือมีขนาดใหม่อยู่ที่ 14.2 นะครับซึ่งตัวนี้ถือว่าดีเลยนะสำหรับผมก็คือชอบมากกว่านะครับแล้วก็ตัว 16.2 นั่นเองนะครับสำหรับตัวชิปนะครับในรุ่นก่อนจะอยู่เป็น M1 นะครับแล้วก็ตัว 14 นิ้วกับ 16 นิ้วเนี่ยผมเซตให้ใช้ตัวชิปที่อยู่ในระดับที่เป็นระดับเริ่มต้นของราคาในเซตนี้นะครับ ดังนั้นก็จะเป็นตัว M1 Pro จะไม่ได้ใส่ M1 Max มาเดี๋ยว M1 Max เราไปดูกันต่อไปในเรื่องถัดไปนะครับต่อไป CPU ของตัวรุ่นก่อนนะครับจะอยู่ที่ 8 core แล้วก็ตัวใหม่นะครับตัว 14 นิ้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ 8 core เริ่มต้นที่ 8 core นะครับแล้วตัว 16 นิ้วเนี่ยเริ่มต้นที่ 10 core นั่นเองนะครับต่อไป GPU เนี่ยก็เป็น 8 core เหมือนกันสำหรับรุ่นก่อนแล้วก็รุ่นใหม่เนี่ยเป็น 14 core แล้วก็ 16 core สำหรับตัว 16 นิ้วนะครับส่วน RAM กับ SSD ที่ผมแจ้งไปก็คือผมเซตไปที่ 16 GB นะครับแล้วก็ตัว SSD เนี่ยอยู่ที่ 512 GB นั่นเองนะครับต่อมาเรื่องของ SSD Speed นะครับก็คือสำหรับรุ่นก่อนนะครับผมก็ตั้งให้เป็น 1 เป็น base นะครับสำหรับรุ่นใหม่เนี่ยก็คือตัว speed ของ SSD เนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึง 2 เท่านะครับซึ่งจะทำให้การเข้าถึงตัวไฟล์ต่างๆนะครับการ Copy หรือการเข้าเปิดโปรแกรมใหม่ๆขึ้นมานะครับจะสามารถทำได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมนะครับมาถึงส่วนของแบตเตอรี่นะครับถ้าเกิดว่าเราทำการดูวิดีโอนะครับ MacBook Air จะอยู่ 18 นะครับ MacBook Pro ปีที่แล้วจะอยู่ 20 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ 14 นิ้วเนี่ยจะอยู่ตัวที่ 17 ชั่วโมงและ 16 นิ้วอยู่ที่ 21 ชั่วโมงนั่นเองนะครับและในเรื่องของความสว่างนะครับจะมีความเปลี่ยนแปลงก็คือสำหรับตัวก่อนนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 400-500 nit นะครับแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยทั้ง 14 และ 16 นิ้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 nit สำหรับการเปิดอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็เป็นค่าเฉลี่ยและสามารถปรับตัวความสว่างเนี่ยขึ้นไปสูงสุดได้ถึง 1,600 nit เลยครับในเรื่องของจอภาพนะครับมีการเปลี่ยนแปลงก็คือจากตัวก่อนนะครับจะเป็นรุ่นแบบ Retina นะครับแต่สำหรับตัวใหม่เนี่ยจะเป็น Retina XDR นะครับซึ่งมี Dynamic Range ของตัวการแสดงผลเนี่ยค่อนข้างสูงกว่านะครับซึ่งทำให้ได้ภาพที่สวยงามสมจริงมากกว่านั่นเองนะครับอีกส่วนถัดมาที่ขาดไม่ได้ครับก็คือเรื่องของโปรโมชั่นนะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่มีการเปลี่ยนแปลงในรุ่นนี้ที่ไม่เคยทำใน MacBook มาก่อนนั่นเองนะครับโปรโมชั่นก็คือการทำให้ refresh rate นะครับของหน้าจอให้กลายเป็น 120 Hz นะครับซึ่ง 120 Hz เนี่ยก็จะเหมือนประมาณของ iPad Pro นะครับถ้าเกิดใครได้ใช้ iPad Pro มาก่อนนะครับถ้าเทียบกับรุ่นก่อนของ iPad ธรรมดาเนี่ยก็จะเห็นว่ามีความแตกต่างของความลื่นไหลในการใช้หน้าจอค่อนข้างมากเลยครับซึ่งส่วนโปรโมชั่นเนี่ยผมค่อนข้างชอบมากๆและผมเองเนี่ยได้ใช้ iPad Pro นะครับหลังจากที่ใช้จนชินแล้วเนี่ยเมื่อกลับไปใช้ตัว iPad ธรรมดาก็รู้สึกว่าไม่ค่อยชินแล้วก็รู้สึกว่าความลื่นไหลมันน้อยกว่า ตามันเริ่มแบบว่ากระแดะไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็คือ 120 Hz เนี่ยผมค่อนข้างชอบแล้วก็ถือว่าดีเลยครับสำหรับตัวกล้องนะครับก็คือจากเมื่อก่อนนะครับเป็น 720p นะครับตอนนี้ทั้ง 2 ตัวใน 14 และ 16 นิ้วจะปรับเป็น Full HD หรือ 1080p นะครับซึ่งส่วนนี้เป็นการปรับปรุงในตัว MacBook Pro โอ้โหจากเมื่อก่อนมานานนะครับเราใช้ตัว HD มานานนะครับอยู่ที่ 720 เนี่ยนานมากแล้วก็กว่าจะปรับมาตัว 1080p ได้นี่ถือว่านานเลยนะครับส่วนว่ามันจะดีระดับไหนนะครับก็เดี๋ยวเราไปรอดูกันตัวจริงกันดีกว่าครับมาถึงในส่วนของน้ำหนักนะครับถ้าเกิดว่าใครต้องการพกพาไปข้างนอกนะครับยังไงตัว MacBook Air เนี่ยก็จะดีกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีน้ำหนักอยู่เพียง 1.29 กิโลกรัมนะครับสำหรับ MacBook Pro ตัวเก่านะครับอยู่ที่ 1.4 นะครับแล้วตัวใหม่อยู่ที่ 1.6 ก็ต่างกันไม่มากนะครับ2ตัวนี้ก็สามารถเลือกใช้ได้ถ้าใครต้องการหน้าจอใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็ไม่เน้นพกพาอะไรมากมายก็จะอยู่ที่ MacBook Pro 16 นิ้วก็คือมีน้ำหนักอยู่ประมาณ 2.1 กิโลกรัมครับผมและสำหรับราคาในเซ็ตที่ผมเซ็ตมานะครับไอตัว MacBook Air นะครับในเซตนี้จะอยู่ที่ 48,400 นะครับแล้วก็ตัว MacBook Pro ปีก่อนอยู่ 56,900 นะครับส่วนตัวใหม่ที่กำลังจะขายนี้นะครับในรุ่นของ 14 นิ้วเนี่ยจะอยู่ที่ 73,900 นะครับแล้วก็ตัว 16 นิ้วจะอยู่ที่ 89,900 นั่นเองนะครับถามว่าราคาแพงขึ้นเยอะไหมก็สำหรับผมแล้วก็ถือว่าอัปเกรดค่อนข้างสูงครับแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับประสิทธิภาพของตัว CPU แล้วก็อะไรต่างๆที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยสำหรับผมก็ถือว่าค่อนข้างสมเหตุสมผลนะครับแล้วก็ดูราคาก็ไม่ได้สูงมากจนเกินไปนะครับผมถ้าสรุปในเรื่องของราคานะครับผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัว 14 นิ้วเนี่ยราคาเพิ่มขึ้นมาประมาณเกือบ 20,000 เนี่ยแล้วก็ได้ตัวชิปที่เป็น M1 Pro นะครับซึ่งมีความแรงของตัว CPU มาประมาณ 2 เท่าเนี่ยผมก็คิดว่าค่อนข้างประมาณนี้ก็เหมาะสมแล้วเทียบกับตัว Liquid Retina ตัวใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ได้โปรโมชั่นมาด้วยก็ถือว่าค่อนข้างสมเหตุสมผลที่น่าจะซื้อมาใช้นะครับแต่สำหรับใครที่มีตัว MacBook Pro อยู่แล้วในตัว M1 หรือว่าตัว MacBook Air M1 นะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้งานอะไรหนักหน่วงมากผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องซื้อ2รุ่นนี้ครับเพราะว่าสองรุ่นนี้อาจจะคือมันแรงจริงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้จนแบบเต็มประสิทธิภาพของมันหรอกแค่ตัว M1 นี้ก็แรงมากพอนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของดีไซน์ของตัวมันบ้างนะครับเรื่องของดีไซน์เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนของตัวคีย์บอร์ดหน่อยนะครับผมก็คือ ตัวคีย์บอร์ดของตัว MacBook Air นะครับคุณจะเห็นว่าข้างบนเนี่ยก็จะเป็นตัวฟังก์ชันจะไม่มี Touch Bar นะครับส่วนตัว MacBook Pro นะครับตัวปีก่อนเนี่ยก็จะเห็นว่ามีตัว Touch Bar โผล่ขึ้นมานะครับอยู่ด้านบน ส่วนตัวใหม่นะครับตัว 14 นิ้วและ 16 นิ้วในปีนี้เนี่ยจะไม่มีตัว Touch Bar แล้วครับก็คือเขาได้รับ feedback จากทางคนที่เป็นระดับโปรนะครับที่ใช้ตัว MacBook Pro กันส่วนใหญ่เนี่ยมักจะชอบใช้ปุ่มฟังก์ชันมากกว่าการใช้ตัว Touch Bar นะครับดังนั้นเขาก็จะตัดออกตัว Touch Bar ไปเลยนะครับซึ่งจะไม่มีอีกแล้วในรุ่นนี้นะครับผมต่อมาครับเรามาดูเรื่องของพอร์ตกันบ้างนะครับตอนนี้จากตัวในรูปนี้จะเป็นเรื่องของ MacBook Air เมื่อปีก่อนนะครับก็จะเห็นว่ามีแค่ตัว Thunderbolt นะครับ2พอร์ตนะครับผมแล้วก็จะมีตัวหูฟังอีก1พอร์ตอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ ส่วนตัว MacBook Pro ตัวใหม่นะครับก็จะมีพอร์ตมากมายเลยครับก็คือมาครบครันนะครับรอบนี้ก็คือจะมีตัว Thunderbolt 4 นะครับหรือ USB-C นะครับ3พอร์ตแล้วก็จะมีพอร์ตหูฟังแล้วก็จะมีตัว HDMI นะครับแบบเป็นตัวใหญ่นะครับก็คือสามารถเสียบได้ทุกที่แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวมาตรฐานนะครับอีกตัวนึงก็จะเป็นช่องใส่ SD card นะครับซึ่งดีมากไม่รู้จะตัดออกไปทำไมนะเมื่อก่อนก็คือมันควรจะมีตั้งนานแล้วไอ้พวกเนี้ย <laughs> ให้เราไปต่ออะไรเพิ่มเติมมากมายทำไมก็ไม่รู้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่กลับมาใหม่นะครับก็คือส่วนของ MagSafe นะครับ MagSafe จะเป็นเรื่องของการใช้ตัวแม่เหล็กนะครับที่จะเข้ามาดูดกับตัวเครื่องนะครับซึ่งเวลาที่เกิดว่าใครเนี่ยเดินไปเตะสายนะครับก็จะไม่ทำให้ตัว Mac กันหล่นนะครับเพราะว่าตัวสายเนี่ยมันก็จะหลุดออกไปได้ง่ายเพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กในการดูดติดนั่นเองนะครับแล้วถ้าเกิดผมจะสรุปว่าตัวนี้จะเหมาะกับใครนะครับเหมาะกับงานอะไรบ้างนะครับก็มาดูกันเลยครับผมก็คือสำหรับ MacBook Air M1 นะครับก็จะเน้นไปทางด้านเอกสารนะครับด้าน Entertainment นะครับการเปิดวิดีโอดูหนังอะไรงี้ฟังเพลงอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัดต่อนะครับก็จะได้ถึง 4K จากที่ผมได้ดูรีวิวของหลายๆท่านมานะครับก็คือจะตัดต่อประมาณ 4K ได้ประมาณถึง3คลิปนะครับก็ไม่มีการสะดุดแต่อย่างใดนะครับวงเล็บว่าตัดต่ออยู่ใน Final Cut Pro นะครับแล้วก็ใช้ Lightroom ใช้ Photoshop แต่งภาพเล็กๆน้อยๆนะและสำหรับแรมก็สามารถเพิ่มได้ถึง 16 GB นั่นเองครับสำหรับ MacBook Pro ปีก่อนนะครับอย่างที่ว่าคือมันใช้ M1 เหมือนกันกับตัว MacBook Air นะครับดังนั้นเนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยมันค่อนข้างใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะครับแค่ว่าตัว MacBook Pro เนี่ยจะมีความสามารถของการระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับมีลำโพงที่ดีกว่ามีตัวไมโครโฟนที่ดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่ากันถึงเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานจริงๆเนี่ยมันเป็น M1 เหมือนกันดังนั้นเนี่ยประสิทธิภาพการทำงานก็ประมาณเดียวกันครับและเมื่อมาถึงตัว MacBook Pro ในปี 2021 นะครับ 14 นิ้วกับรุ่น 16 นิ้วเนี่ยจะมีประสิทธิภาพเหมือนกันในการใช้ตัว M1 Pro นะครับก็คือเป็นชิปตัวเดียวกันนั่นเองหลักๆที่แตกต่างก็คือตัวนี้จะสามารถตัดต่อในระดับ 8K ได้นะครับแล้วก็ใช้งานเรื่องของตัว 3D นะครับก็คือใช้โปรแกรมประมาณพวกสร้างโมเดล 3D อะไรประมาณนี้นะครับและรองรับแรมไปถึง 32 GB รวมถึงสามารถมี fast charge นะครับไปถึง 50% เนี่ยใช้เวลาแค่ 30 นาทีเท่านั้นครับก็สำหรับ MacBook ตัวใหม่นะครับก็จะค่อนข้างเหมาะกับคนที่ทำงานแบบต้องการเน้นความหนักความเร็วนะครับเป็นแบบตัดต่อไฟล์ประมาณขนาด 8K นะครับหรือว่าทำงานประเภท 3D นะครับและยังสามารถที่จะอัปเกรดตัวแรมไปถึง 32 GB ได้คือสามารถใช้งานกันได้ยาวๆไปเลยครับแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนจาก M1 Pro นะครับเป็น M1 Max นะครับคุณจะเห็นว่าการตัดต่อวิดีโอแบบ 4K นะครับคุณสามารถตัดต่อได้แบบ 30 ไฟล์นะครับอยู่ในตัววิดีโอเดียวกันเลยนะครับแล้วก็สำหรับ 8K เนี่ยอยู่ที่ 7 ไฟล์นะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโหดเลยนะครับแล้วก็สามารถทำ Color Grade นะครับในระดับ HDR ที่ 8K บนแบตเตอรี่ได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้ถือว่าโหดมากเพราะว่าจากปกติแล้วเนี่ยโน้ตบุ๊กทั่วไปนะครับเวลาที่เราถอดสายออกนะครับการที่จะใช้ตัวแบตเตอรี่ในการรันให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยมันจะกินแบตค่อนข้างมากแล้วก็ให้ความสามารถในการทำงานไม่ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับแต่ว่าตัวนี้ทาง Apple ได้เคลมว่ามันสามารถรันบนแบตเตอรี่แล้วก็สามารถทำงานได้ดังดีเยี่ยมเลยครับและสำหรับใครถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมทั้งตัว YouTube แล้วก็ตัวเพจ Facebook นะครับ แล้ววันนี้ผมไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ สวัสดีครับ